ลงรูปหรือวิดีโอพร้อมติด แฮชแท็ก four week fit at home ผ่านทาง Instagram Facebook Twitter ของคุณเพื่อร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะ สู้เพื่อหุ่นสวยไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โปรแกรมออกกำลังกาย four weeks fit at home สำหรับวันนี้นะคะ วันพฤหัสเราจะมาออกกำลังกายในโปรแกรม Peachy Booty กันค่ะ ใครนะคะที่อยากมีก้นกลมกระชับไม่ย้อยเนี่ยเล่นตามคลิปนี้นะคะ รับรองเห็นผลแน่นอน คลิปนี้ท่าไม่ยากค่ะทุกคนเหมาะสำหรับ beginner เป็น level easy นะคะทำตามได้แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกค่ะเราจะ warm up กันด้วย hip drive ก่อนนะคะ นั่งลงบนขาของเรานะคะ จากนั้นดันตัวขึ้นค่ะ จังหวะที่เราดันตัวขึ้นนะคะ ม้วนก้นค่ะ ให้ก้นนะคะของเราบีบเข้าหากัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยเลยนะคะ เป็นการ activate กล้ามเนื้อก้นของเราก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายค่ะ วันนี้นะคะท่าไม่ยากค่ะทุกคน เยี่ยมมากเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะนอนตะแคงค่ะ จากนั้นยกขาขึ้นมาค่ะ เราจะทำท่านี้นะคะ เป็นข้างซ้ายก่อน ยกขาขึ้นมานะคะ ยกให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ โดยที่ยังเกร็งท้องได้อยู่ ท่ายังถูกฟอร์มอยู่นะคะ ให้เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อก้นของเราทำงาน จังหวะที่ลงนะคะ เท้าไม่โดนพื้น ขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะสลับข้างนะคะ สลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำด้านขวาค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจังหวะที่เราลงเนี่ยเท้านะคะไม่ติดพื้น เอาให้แตะได้ค่ะ แตะให้รู้ว่าตรงนี้เป็นมาร์กนะคะ แล้วก็ชูขึ้นไป ยกขึ้นไปค่ะ ตอนนี้นะคะ ก้นของเราก็จะเริ่มเมื่อยแล้ว อีกนิดเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การออกกำลังกายแล้วค่ะ ยกให้สูงๆเข้าไว้นะคะ ท่าต่อไปค่ะทุกคน นอนคว่ำหน้านะคะ จากนั้นค่ะเตะขาขึ้นไปค่ะ สลับซ้ายขวา เหยียดขาตรงค่ะ ท่าแรกค่ะเป็นท่า bridge นะคะทำเหมือนกับเรากำลังจะทำท่าสะพานโค้งนะคะ จังหวะที่เราขึ้นสูงสุดนะคะ ให้พยายามบีบก้นเข้าหากันค่ะ ขึ้นสูงสุดเนี่ยเราไม่ต้องงอหลังนะคะ เอาให้หลังยังตรงอยู่ ให้แค่ feel ว่าก้นของเราบีบเข้าหากัน ค้างไว้ที่จุดสูงสุดแป๊บหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็ปล่อยก้นลงมา จังหวะที่ปล่อยก้นนะคะ ไม่ต้องแตะพื้นนะคะทุกคน เยี่ยมมากค่ะ ดันก้นขึ้นไปบีบก้นเข้าหากัน ดันบีบ ตอนนี้เรากำลังทำนะคะ ให้ก้นของเราทำงานอย่างเต็มที่ เยี่ยมค่ะทุกคน อีกนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่ากันแล้วค่ะท่าต่อไปค่ะ Donkey Kick นะคะ เราทำข้างซ้ายก่อนค่ะทุกคน จินตนาการนะคะ เหมือนกับว่ามีคนเอามือนะคะ ดันเท้าของเรา ดันฝ่าเท้าของเราลง เรานะคะ มีหน้าที่ดันสู้ค่ะ ดันสู้มือนั้นขึ้นไปนะคะ ดันสู้ในแนวตรง สังเกตนะคะว่าส่วนที่ขยับเนี่ยมีแค่ตรงขาของเราเท่านั้น ตัวของเรานิ่งไว้เลยนะคะ เกร็งท้องล็อกหลังไว้ค่ะ ขยับแค่เฉพาะขานะคะ ดันสู้มือขึ้นไปเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะสลับไปทำอีกด้านหนึ่งนะคะเยี่ยมมากค่ะท่าต่อไปค่ะยังเป็น Donkey Kick เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราสลับมาทำด้านขวากันบ้าง เช่นเดียวกันค่ะ จินตนาการเหมือนกับว่ามีคนนะคะ ผลักฝ่าเท้าของเราลงมา เรานะคะ มีหน้าที่ดันนะคะ สู้ขึ้นไป สังเกตค่ะ ขยับแค่เฉพาะขา เฉพาะช่วงก้นของเรานะคะ แต่ว่าตัวนิ่ง เกร็งท้องล็อกหลังไว้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ ดันขึ้นไปตรงๆเลยค่ะทุกคนเยี่ยมมากค่ะทุกคน อีกนิดเดียวค่ะ ท่าต่อไปค่ะเป็น fire hydrant นะคะ ท่านี้ position คล้ายเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะกางขาออกไปนะคะ ด้านข้าง ทำทีละด้านนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำด้านซ้ายอยู่ เช่นเดียวกันค่ะ สังเกตนะคะ เราขยับแค่เฉพาะขาของเรา ก้นของเรา ตัวนิ่งไว้ค่ะ เกร็งท้องล็อกหลังไว้นะคะ ทำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เราทำด้านซ้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับไปทำด้านขวา ตอนนี้หลายๆคนน่าจะเริ่มเมื่อยก้นแล้วนะคะ ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ายังไม่ feel นะคะ สามารถที่จะใส่พวก resistance band ได้ หรือใส่ถุงทรายก็ได้ค่ะทุกคน อีกนิดเดียวค่ะ เราจะสลับข้างแล้ว สลับมาทำด้านขวาค่ะทุกคน เช่นเดิมค่ะ เราเกร็งท้องล็อกหลังไว้ ทำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ขยับเฉพาะขานะคะ กางขาออกมาค่ะ ให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ โดยที่ยังไม่เสียฟอร์ม ตอนนี้นะคะ ก้นกำลังทำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ ทุกคน เริ่มรู้สึกร้อนๆนะคะ สู้ค่ะทุกคน สู้เพื่อหุ่นสวยนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ ไม่ยากแต่ว่าค่อนข้างจะเมื่อยนะคะ ไม่แหกแต่ว่าก้นเนี่ยได้ทำงานเต็มที่ ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่ฟิลนะคะ สามารถจะใส่แบนด์ช่วยได้ จะจบแล้วค่ะทุกคนอีกนิดเดียว ท่าต่อไปค่ะ clam shell นะคะ ท่านี้เนี่ยจินตนาการเหมือนว่าขาเรานะคะ เป็นเปลือกหอย ฝ่าเท้านะคะ ติดกัน จังหวะที่ยกตัวขึ้นมาค่ะ บีบก้นเข้าหากัน บีบก้นเข้าหากันค่ะ ท่านี้นะคะ ไม่ได้เกร็งแค่ก้นอย่างเดียว แต่ว่าเกร็งไปทั้งตัวนะคะ เพราะว่าเราจะมีจังหวะที่เรายกตัวขึ้นมาค่ะทุกคน บีบก้นเข้าหากันค่ะ ฝ่าเท้าชิดกัน เยี่ยมมากค่ะทุกคน เราทำด้านซ้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับไปทำด้านขวาค่ะ เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เปลี่ยนมาทำด้านขวากันบ้างนะคะ ส้นเท้าประกบเข้าหากันเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวขึ้นมาบีบก้นเข้าหากัน เยี่ยมมากค่ะทุกคน เกร็งตัวไว้นะคะ ท่านี้เนี่ยได้ทั้งก้นได้ทั้งหลายส่วนมากๆ ยกตัวขึ้นมาบีบก้น บีบก้นเยอะๆค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน ก้นของเรานะคะกำลังทำงานอย่างเต็มที่ แต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่ก้นเพียงเท่านั้นนะคะ หลายส่วนมากๆ ท่านี้เราต้องเกร็งทั้งตัวนะคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน ท่านี้เป็นท่าง่ายๆค่ะ คว่ำหน้าลงค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ เหมือน donkey kick เลย จินตนาการว่าเรามีมือนะคะ ดันฝ่าเท้าของเราอยู่ เราพยายามยกขานะคะ ถีบขึ้นไปค่ะ สู้แรงมือนั้นนะคะ สลับซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ท่าง่ายๆนะคะ ยกให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน กลับมาที่ท่า bridge ค่ะ เซตนี้เป็นเซตที่สองแล้วนะคะ ที่จุดสูงสุดนะคะ อย่าลืมบีบก้นเข้าหากันเยอะๆค่ะ ค้างไว้นิดนึงก่อนจะกดก้นลงมา จังหวะที่กดก้นลงมานะคะ ก้นไม่แตะพื้นนะคะ ทุกคนค้างไว้ก่อน ใครที่รู้สึกว่ายังไม่ feel ก้น ถอยเท้าเข้าหาตัวได้ค่ะ ลดการทำงานของ hamstring อย่าลืมนะคะว่าเราดันก้นขึ้นไปก็จริง แต่ว่าไม่ต้องดันสูงเกินนะคะ เอาแค่หลังเราตรง จะได้ไม่ปวดหลังนะคะทุกคน เยี่ยมมากค่ะ บีบก้นเข้าหากันเยอะๆนะคะ จะได้ก้นทำงาน เยี่ยมมากค่ะทุกคน ท่าต่อไปค่ะ Donkey Kick เราเริ่มที่ขาซ้ายกันก่อนค่ะ จินตนาการนะคะ เหมือนกับว่ามีคนเอามือมาดันเท้าเราค่ะ ถีบเท้าสู้ขึ้นไปเลยค่ะทุกคน ยกให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ โดยที่ฟอร์มยังไม่เสีย สังเกตค่ะ ขยับแค่เฉพาะขา เยี่ยมมากค่ะทุกคน ตอนนี้ก้นของเรากำลังทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มแรงต้านใส่แบนด์ได้ เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดเดียวถีบขึ้นไปค่ะ ถีบขึ้นไปให้สูงๆเลย เยี่ยมค่ะ เกร็งท้องล็อกหลังไว้นะคะ ขยับเฉพาะขา อีกนิดเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวจะสลับไปทำอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ยังอยู่ที่ท่า Donkey Kick นะคะ เรามาทำด้านขวากันบ้าง ถีบเท้าขึ้นไปเลยค่ะทุกคน ถีบขึ้นไปให้สูงๆ ขยับเฉพาะขาเท่านั้นนะคะ เกร็งท้องล็อกหลังไว้ เอาให้ก้นของเราทำงานอย่างเต็มที่ ตอนนี้นะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกเมื่อยๆ แต่ว่ามันดีมากจริงๆค่ะทุกคน ถ้าไม่แหกนะคะ แต่ว่าก้นของเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ เยี่ยมมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซตที่สองกันแล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ
Push me further, the curtain closes
เก่งมากค่ะทุกคน
No, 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 no. Ten feet over, say I'm always up too high. Wish you could take
ท่าต่อไปค่ะ fire hydrant นะคะ กางขาออกไปด้านข้างค่ะ กางให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่อย่าลืมว่าเราจะขยับเฉพาะแค่ขานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขาซ้ายอยู่ เกร็งท้องล็อกหลังค่ะ ทำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดนึงค่ะทุกคน กางขาให้สูงค่ะ แต่ว่าตัวนะคะ พยายามล็อกไว้ เยี่ยมค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ จบข้างซ้ายนะคะ เดี๋ยวจะสลับไปทำด้านขวา กางค่ะ กางขาให้สูง เยี่ยมมากค่ะ สลับมาทำด้านขวากันบ้างค่ะทุกคน ทำ fire hydrant นะคะ เกร็งท้องล็อกหลังไว้ ทำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยม กางขาให้สูงค่ะ เยี่ยมมากค่ะ กางขาออกไป เยี่ยมค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ เราเน้นก้นโดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้นะคะ โดนก้นเต็มๆเลย ถ้าใครอยากโดนก้นมากขึ้น ใส่ยางได้ค่ะทุกคน อีกนิดเดียวค่ะทุกคน เกร็งตัวไว้นะคะ ยิ่งเราเกร็งตัวเยอะ เราจะรู้เลยว่าก้นของเราทำงานมากนะคะ เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ท่าต่อไปค่ะ Clam Shell นะคะ ส้นเท้าประกบกันค่ะ เป็นจุดหมุนนะคะของท่านี้ เยี่ยมมากค่ะ เกร็งตัวขึ้นมาจังหวะสูงสุดนะคะ บีบก้นเข้าหากัน ค้างไว้นิดนึงค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เกร็งทั้งตัวนะคะ ท่านี้ จังหวะที่ยกตัวขึ้นบีบก้นค่ะ เยี่ยมค่ะ ส้นเท้าประกบกัน อีกนิดเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะสลับไปทำด้านขวานะคะ เยี่ยมค่ะ ยังอยู่ที่ท่า clamshell นะคะ แต่ว่าเราย้ายมาทำด้านขวากันค่ะ ส้นเท้าประกบกันไว้ค่ะ เกร็งตัวขึ้น จังหวะสูงสุดค่ะ บีบก้นเข้าหากัน เยี่ยมมากค่ะ ค้างไว้นิดนึงค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน ยกตัวเกร็ง ยกตัวเกร็งตัวบีบก้นเข้าหากัน เยี่ยมค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก้นของเรากำลังทำงานอย่างเต็มที่ท่านี้นะคะ ใช้หลายส่วนมากๆ อีกนิดเดียวค่ะ ท่าต่อไปค่ะ คว่ำหน้าลงนะคะ จากนั้นทำคล้ายๆ donkey kick เลยค่ะทุกคน เพียงแค่ว่าเราคว่ำหน้านะคะ ยกขาขึ้นมาค่ะ เหมือนกับว่ามีคนนะคะ เอามือมาดันฝ่าเท้าของเราอยู่ค่ะ เราจะถีบเท้าขึ้นไปนะคะ เพื่อให้สู้กับมืออันนั้น ท่านี้ก็สามารถใส่แบนได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากที่จะเพิ่มนะคะ แรงต้านให้กับกล้ามเนื้อของเราสามารถใส่แบนได้ หรือว่าใส่ถุงทรายก็ได้ อีกนิดเดียวค่ะทุกคน ดันขึ้นไปค่ะ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียว เก่งมากค่ะ เราจะเข้าสู่เซตที่สามกันแล้ว กลับมาที่ท่า bridge นะคะ ท่านี้ค่ะ ยกก้นขึ้นไป บีบก้นที่จังหวะสูงสุดค่ะทุกคน เยี่ยมมากค่ะ ก้นไม่แตะพื้นนะคะ ใครที่ยังรู้สึกว่าไม่โดนก้นนะคะ ถอยเท้าเข้าหาตัวได้มากขึ้น ลดการทำงานของแฮมสตริง เพิ่มการทำงานของก้นได้ค่ะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน บีบให้เต็มที่ค่ะ บีบก้นเข้าหากัน ค้างไว้นิดนึง ค่อยปล่อยก้นลงมานะคะ เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เราอยู่ที่เซตที่สามกันแล้วนะคะ ใครที่ทำได้มาถึงตรงนี้นะคะ เก่งมากๆเลย วันนี้ท่าไม่ยากนะคะ แต่ค่อนข้างเมื่อย อีกนิดเดียวค่ะ ท่าต่อไปค่ะ Donkey Kick นะคะ ท่านี้เราจะเริ่มนะคะที่ตัวด้านซ้ายก่อนค่ะ ถีบเท้าขึ้นไปค่ะในแนวตรง สู้กับมือที่กำลังดันเราลงมาอยู่นะคะ ก้นทำงานอย่างเต็มที่นะคะ เกร็งท้องล็อกหลังไว้ทำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เยี่ยมมากค่ะ ถีบขึ้นไปให้สุดแรงเลยค่ะ ถีบให้สูง ขยับแค่ขานะคะ ทุกคนเกร็งท้องล็อกหลังไว้ค่ะ อีกนิดเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะสลับไปทำด้านขวาแล้วนะคะ อยู่ที่ Donkey Kick นะคะ ด้านขวาเซตที่สามแล้วค่ะทุกคน ถีบเท้าขึ้นไปนะคะ ตรงๆเลยค่ะ ขยับเฉพาะขาเท่านั้นนะคะ ถีบขึ้นไปสูงๆแรงๆค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เกร็งท้องล็อกหลังไว้นะคะ ขยับเฉพาะขาทำงานตรงก้นโดยเฉพาะ เซตที่สามนะคะทุกคนเก่งมาก ใครอยากมีก้นเด้งนะคะ ทำโปรแกรมนี้เป็นประจำเนี่ยรับรองเห็นผล ถ้าสมมติว่าคุณอยากให้เห็นผลไวขึ้น ใส่แบนได้ค่ะ ใส่ถุงทรายได้นะคะ เพิ่มแรงต้านให้กับกล้ามเนื้อ อีกนิดเดียวจบท่า Donkey Kick แล้วค่ะ ท่าต่อไป fire hydrant ค่ะทุกคน กางขาออกไปด้านข้างเช่นเดียวกันค่ะ ขยับเฉพาะขาเท่านั้น ทำตัวเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเกร็งท้องล็อกหลังไว้ ท่านี้นะคะ จะต้องเมื่อยมากๆ เพราะว่าหลังจากที่เรานะคะ ออกกำลังกายมาสามเซตแล้วเนี่ย ก้นของเราทำงานอย่างเต็มที่ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราจะต้องสู้ต่อไปนะคะ เพื่อก้นเด้งก้นสวยไขมันลดนะคะ หุ่น firm แบบที่เราต้องการ เยี่ยมมากค่ะทุกคน เกร็งท้องล็อกหลังไว้นะคะ ขยับเฉพาะขาค่ะ แบบนั้นแหละค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะสลับไปทำด้านขวานะคะ ท่า fire hydrant ยังอยู่ที่ท่า fire hydrant ค่ะทุกคน เราสลับมาทำด้านขวา เกร็งท้องล็อกหลังไว้ ขยับเฉพาะขาเท่านั้น กางขาออกไปด้านข้างที่จุดสูงสุดค้างไว้นิดนึงค่ะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน ขยับเฉพาะขาเท่านั้นนะคะ ตัวเราจะล็อกไว้ เราต้องการให้ก้นของเราทำงานอย่างเต็มที่ เซตที่สามแล้วเก่งมากค่ะทุกคนอีกนิดเดียว
One day,
เมื่อยไม่เป็นไรนะคะทุกคน อาการเมื่อยเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เพราะเรากำลังทำให้กล้ามเนื้อของเราทำงานอยู่นะคะ สู้ๆค่ะทุกคนอีกนิดเดียว
But you can take me back. You're standing there with arms wide open. Where it all began.
Clamshell ค่ะเราเริ่มที่ด้านซ้ายกันก่อน ประกบส้นเท้าเข้าหากันค่ะ เกร็งตัว บีบก้นเข้าหากันที่จุดสูงสุดค้างไว้นิดนึงค่ะ เก่งมากค่ะทุกคนอีกนิดเดียว เซตนี้เซตที่สามแล้วนะคะ เมื่อยหน่อยค่ะ แต่ว่าได้ผลแน่นอนตอนนี้นะคะ เห็นท่าง่ายแบบนี้แต่เหงื่อมานะคะ เพราะว่าเราเกร็ง เราเกร็งไม่ใช่แค่ก้นเท่านั้นนะคะ แต่หลายๆท่าเนี่ยเราจะต้องเกร็งท้องล็อกหลังเอาไว้ เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดเดียว เดี๋ยวเราจะสลับไปทำอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ ท่าต่อไปค่ะอยู่ที่ clamshell นะคะ แต่ว่าเราทำด้านขวาแทนค่ะ ใช้ส้นเท้านะคะ ประกบกันค่ะ จากนั้นเกร็งตัวขึ้นมา บีบก้นที่จุดสูงสุดค่ะ บีบให้แน่นๆเลยนะคะทุกคน เยี่ยมมากค่ะ แบบนั้นแหละค่ะ อีกนิดเดียว เรากำลังจะจบนะคะ เซตที่สามแล้วเหลืออีกท่าเดียวเท่านั้นค่ะ ใครที่ทำมาถึงตรงนี้เก่งมากๆเลยนะคะ บริหารก้นกันอย่างเต็มที่เลยวันนี้ โปรแกรมนี้ดีมากๆนะคะ ถ้าไม่ยากแต่ว่าเมื่อยค่ะทุกคน เยี่ยมค่ะ อีกนิดเดียว ท่าสุดท้ายนะคะของเซตสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ท่านี้จินตนาการเหมือน donkey kick นะคะ เหมือนกับว่ามีคนดันเท้าเราอยู่ เรามีหน้าที่ดันสู้ค่ะ ถีบสู้ขึ้นไปให้สุดแรงค่ะทุกคน นอนคว่ำหน้าไว้นะคะ เยี่ยมค่ะ หายใจเข้าออกเป็นจังหวะนะคะทุกคน ถีบให้สูงค่ะ ถีบให้สูงเข้าไว้ เยี่ยมมากค่ะ ถีบแบบนี้สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆค่ะทุกคน หายใจเข้าออกตามจังหวะนะคะ แบบนั้นแหละค่ะทุกคนเยี่ยมมาก ดันค่ะ ใช้เท้าดันขึ้นไปสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆค่ะ ทำเป็นจังหวะนะคะ ดันให้สูง ดันให้สูง เยี่ยมค่ะ เรามาคูลดาวน์กันเลยนะคะ ท่าแรกค่ะ ยืดก้นของเรานะคะ ดึงขาขวาเข้าหาตัวค่ะ ใช้มือนะคะ ช่วยดึงนะคะ เข้าหาตัวให้ลึกๆเลยก้นของเรานะคะ จะได้ยืดอย่างเต็มที่ หายใจเข้าออกเป็นจังหวะนะคะ อย่ากลั้นหายใจ อีกนิดเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวจะสลับข้างแล้วนะคะ สลับค่ะ มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราดึงขาซ้ายค่ะเข้าหาตัว เยี่ยมมากค่ะทุกคน หายใจเข้าออกตามจังหวะค่ะ สู้ๆค่ะทุกคนอีกนิดเดียว อย่ากลั้นหายใจนะคะ ดึงขาเข้ามาให้ลึกๆเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เปลี่ยนท่านะคะทุกคน ใช้แขนของเรานะคะ ดึงขาเข้าหาตัวค่ะ ใช้มือซ้ายค่ะ ดึงขาขวาเข้าหาตัว เยี่ยมมากค่ะทุกคน หายใจเข้าออกตามจังหวะนะคะ อย่ากลั้นหายใจ สลับมาทำอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคน ตอนนี้เราใช้นะคะ แขนขวาดึงขาซ้ายนะคะ เข้าหาอกของเราอยู่ ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าก้นของเราถูกยืดออกนะคะ หายใจเข้าออกตามจังหวะค่ะ เยี่ยมมาก อีกนิดเดียวค่ะ เราจะจบเซสชั่นการออกกำลังกายวันนี้แล้ว เยี่ยมมากค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ จบโปรแกรม Peachy Booty แล้วนะคะ หลายๆคนคงจะได้ออกกำลังกายก้นอย่างเต็มที่ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ เราจะเจอกันในโปรแกรม Tones Arms ค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้มีแขนกระชับอย่างที่เราตั้งใจค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน